ครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับในส่วนของการ Update Firmware ของ DMX9720XS นะครับก็คือตัว 10.1 นิ้วของเรานะครับก็อันแรกนะครับก็คือให้เข้าไปที่เว็บไซต์ตามลิงก์ที่แจ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับแล้วจากนั้นให้ Download Firmware มาซึ่งมีความจุประมาณ1กิกนะครับก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเมื่อโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของตัวไฟล์มานะครับขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการเอาไฟล์ซึ่งมันยังเป็นไฟล์ zip อยู่เนี่ยดึงออกมานะครับแล้ว Copy มันนะครับเอาไปวางไว้ในส่วนของ USB drive ซึ่งเป็น USB เปล่าๆนะครับ แล้วก็เอาไปวางเสร็จปุ๊บกดแตกไฟล์ออกมา พอแตกไฟล์ปุ๊บเราก็จะเอาเฉพาะไฟล์ที่อยู่ในไฟล์นะครับส่วนที่เป็นไฟล์ zip ให้ลบทิ้งเลยหลังจากนั้นเราก็จะเหลือตัว Firmware แล้วเราก็เอา USB ตัวนี้ครับเข้ามาทำการอัปเดตได้เลยนะครับขั้นตอนถัดมาครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะ Update Firmware เราจะรู้ได้ยังไงว่า Firmware ของตัวเครื่องของเราเนี่ยเป็นตัวล่าสุดหรือยังนะครับก็เข้ามาที่หน้า home screen นะครับแล้วก็กดรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็เข้าไปที่ระบบครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวข้อมูลซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับก็แตะเข้าไปดูครับนี่ครับก็จะเห็นแล้วครับว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับหลังจากที่เราทราบในส่วนของตัว Firmware แล้วเรารู้ว่า Firmware ของเรายังไม่ใช่ตัวปัจจุบันนะครับโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วใส่ USB เรียบร้อยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้บิดสวิตช์กุญแจรถให้เครื่องดับลงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับขณะที่เครื่องยังปิดอยู่นะครับให้นำ USB นะครับตัวที่เราโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสียบเข้ากับ สาย USB ของตัวเครื่องนะครับย้ำว่ายังไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ on สวิตช์กุญแจนะครับเป็นสตาร์ทรถไว้เลยนะครับผมเพราะว่าไฟล์ตัวนี้ความจุค่อนข้างที่จะเยอะ1 จิกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าขณะที่อัปเดตอยู่เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยไฟจะต้องห้ามตัดเลยแล้วก็ห้ามขาดเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องส่งผลให้เครื่องเนี่ยมันเสียหายได้แล้วต้องส่งเครื่องกลับมาซ่อมนะครับพอหลังจากที่เรา on สวิตช์กุญแจแล้วนะครับมันจะมีขึ้นข้อความเลยครับว่ายืนยันการอัปเดตข้อมูลบนอุปกรณ์ USB และพร้อมที่จะเริ่มต้นหรือไม่นะครับแน่นอนครับเราก็กด โอเคครับ หลังจากขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ที่เรา speed test ให้ดูแล้วเนี่ย มันก็ เรียบร้อยแล้วมันจะกลับมาอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เราก็เสร็จสิ้นนะครับ Firmware ถูกต้องหรือยังนะครับ ก็เข้าไปที่เหมือนเมื่อกี้ที่เราเช็คตอนเริ่มเลยครับนะครับ ระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น 1.2.003.1200 เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับผม
KENWOOD the all in one.